สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบ IC Exclusive or gate เบอร์ เจ็ดสี่แปดหก กันนะครับ ขาที่ หนึ่ง และขาที่ สอง จะเป็น Input นะครับ ขาที่ สาม จะเป็น Output นะครับ และขาที่ เจ็ด จะเป็นกาวนะครับ ขาที่ สิบสี่ จะเป็น ห้า โวลต์นะครับขั้นตอนต่อไปเรามาทำการวัดกันนะครับ ศูนย์ ศูนย์ จะอยู่ที่จะเป็นสีเขียวนะครับ เราจะมาทำการวัดกันครับ วัดที่ขา output กับขากาวนะครับ
โอ้โห
ศูนย์ ศูนย์ จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ต่อไป ศูนย์ หนึ่ง นะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ วัดขาเดิมนะครับ จะได้ ศูนย์ หนึ่ง จะได้อยู่ที่ สามจุดห้า โวลต์นะครับ แล้วก็เป็น หนึ่ง ศูนย์ นะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ หนึ่ง ศูนย์ จะได้อยู่ สามจุดห้า โวลต์นะครับ ต่อไปเป็น หนึ่ง หนึ่ง นะครับ จะเป็นสีเขียวนะครับ หนึ่ง หนึ่ง จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบการทดสอบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ